ลืมเอาแว่นกันแดดมาเพราะว่า ออกมาปั่นหลังฝนตก ถ้าคิดว่าวันนี้จะปั่นยาวยังไงก็อาจจะเจอแดดเดี๋ยวกลับไปเอาแว่นกันแดดมาก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายครับ มีเสมหะ เป็นหวัดไอคอกแคกๆนะครับผม ก็ออกมาปั่นจักรยานเพื่อให้เหงื่อออกนะครับผม ตอนนี้มีอีกเรื่องครับมันมี challenge อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรภายในเจ็ดวันนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วก็คลิปที่แล้ววันที่สิบตุลาคมก็ปั่นไปสิบเอ็ดกิโลนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการตั้งต้นที่ดีนะครับ ทีนี้เราก็เหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับที่เราจะปั่นให้ได้ภายในเจ็ดวันติดต่อกัน วันนี้ก็เลยจะ อยากทำระยะให้ได้สักสามสิบกิโล โดยปกติปั่นรอบอ่างมันก็จะได้ประมาณสามสิบสามกิโลนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะปั่นไปนอกเส้นทางนะครับ อยากจะไปอ่างเก็บน้ำหนองค้อนะครับผม แล้วก็ไปที่อื่นๆอีก ทีนี้ก็คือเพิ่งกลับมาปั่น เรี่ยวแรงก็ยังไม่ค่อยจะมีนะครับผม ก็คิดว่าอาจจะใช้ระยะเวลามากกว่าปกตินะครับผม สัก สามสี่ ชั่วโมงอย่างนี้เพื่อให้ได้สามสิบกิโลนะครับ โอเค มาดูกันนะครับว่า เราจะปั่นไปไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็จะมาเส้นทางที่ ผ่านหน้าร้านขายอาหารสัตว์ผ่านบ้านน้องเซฟแล้วก็ ไปออกโรงฟักไข่นะครับผม เขาทำผิวถนนใหม่นะลาดยางท็อปใหม่ ก็ราบเรียบดี ปั่นง่ายเลยแต่ก็มีตรงปากท่อนิดหน่อยที่มันยังเป็นขยักนะเพราะว่าฝาท่อมันถี่ ทีนี้เราก็ต้อง หลบรถเอาหน่อยช่วงไม่มีรถก็ปั่นเรียบๆไป ช่วงไม่มีรถก็ปั่นเรียบๆไปช่วงมีรถก็ ฝาท่อหน่อย ก่อนออกมาก็มีฝนตกนะครับ เหมือนกับให้เวลาเราเตรียมตัวของนะ วันนี้ก็เลยเอากระเป๋าหลังมา สำหรับใส่ขาตั้งกล้องแล้วก็ใส่น้ำอีกสองขวดนะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งตัว กระเป๋าท้ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะใส่ของเข้าไป ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวใส่น้ำไปอีกขวดหนึ่ง ขวดที่สอง เรียบร้อย เส้นทางงงๆครับ ไม่ค่อยได้ปั่น แต่มันก็ทะลุได้ในจุดหมายที่ต้องการไปนะครับผม ช่วงนี้ก็ดู คลิปมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะ ถ่ายตอนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็บางจุดเขาจะ จอด ถ่าย background ภูเขาไฟฟูจิ ดีครับ Siracha แล้วก็บีครับ เขาฉลากครับ ด้านหลังทางซ้ายมือเขาก็มีการถมดินนะครับ แบบนี้ก็แปลว่าสร้างบ้าน หรือไม่ก็ขึ้นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ แปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแหละ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ เส้นนี้น้ำท่วม ตกนิดเดียวก็ท่วมแหละ เพราะว่าถนนมันต่ำแล้วก็ มีเห็นแอ่งแอ่งน้ำเมื่อกี้ไหม มีแก้มลิงรองรับน้ำอยู่ แต่ว่ามันก็ล้นออกมาเสมอ เพราะฉะนั้นต้องถมที่สูงๆให้ดีก็ สร้างบ้าน แบบเสาสูงๆเนาะชั้นหนึ่งอยู่ที่ชั้นสองอะไรเงี้ย บ้านไทยโบราณอ่ะเออมันถึงจะหนีน้ำท่วมได้ ตรงนี้ยังไงก็ท่วมครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ท่วมถึงแข้งอะไรเงี้ยนะ ท่วมแบบ ข้อเฉอะแฉะอะไรเงี้ย ปั่นหลังฝนก็จะมีหินมีดินดีดจากล้อขึ้นมานะครับ การมีกระเป๋าหลังก็ช่วยกันนิดหน่อย
ปั่นจักรยานเลยก็แค่ออกไปปั่นจักรยานปั่นไปดูวิวไปรับลมปั่นไปชื่นชมกับธรรมชาติหนทางจะไกลผ่านร้อนฝนหนาวไม่เคยหวั่น ออกปั่นตอนเช้ามืดกลับบ้านตอนเที่ยงวัน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ปั่น เพราะชีวิตมันผูกพัน ออกไปปั่นจักรยาน ออกเดินทางแล้วสบายใจได้ใช้ร่างกายพร้อมใช้หัวใจในการเดินทาง
ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนวัดตะโปนะครับ มีป้ายโรงเรียนใหม่ก็เลยมาถ่ายรูปด้วย
ทริปนี้มีความสุขเพราะมีเพื่อนร่วมปั่นจักรยาน
แล้วก็แวะดื่มน้ำด้วยครับ
Just a bike, just a ride, feeling free. ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive. ใช้กำลังกาย ใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน ความรู้สึกเหมือนกลับเป็นเด็กอีกครั้ง หัวเราะและยิ้มไปกับเรื่องคำคำ ความสุขไม่สิ้นสุด เราปั่นไปจน
ตอนแรกก็จะเข้ามาถ่ายต้นไม้กับวิวนะครับ แต่ตอนนี้ รถเข้าไปจอดเต็มไปหมดเลยก็เลยไม่ได้ถ่าย เราจะออกไปแล้วครับ
私はタイムマシンに乗って過去へ飛び立つ。彼女を救うため。歴史変えるたび。津波の前に立ち、地震の波に抗う。風間の怒りから彼女を守り抜く。洪水の川を渡り、氷河の嵐を切り裂き、流星の夜を駆け抜け、彼女のために戦う。疫病を通り抜けて、戦争の火傷から引き離す。
ตอนนี้ฟ้าสวยเมฆสวยนะครับผม แล้วก็ แสงก็ค่อนข้างแรงขึ้นแล้ว ก็เลยเปลี่ยนแว่นนะครับผม เป็นแว่นกันแดดซะหน่อย พอเริ่มแสบตาแล้ว
戦士笑顔取り戻す。悲しみを消して新しい未来開く。
ตอนนี้เราก็ขี่ไปตามคลองส่งน้ำนะครับผม ปลายทางคลองส่งน้ำก็ลงที่อ่างเก็บน้ำหนองค้อครับผม นี่ฝูงหมามาต้อนรับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว อันนี้นะ หมาแง้มเปล่า หมาแง้มเปล่า ตอนนี้ก็พักข้างทางนะครับผมเพราะว่า มุมมันสวย ถ่ายรูปบ้างแล้วก็ดูหมาบ้างแล้วก็มองมุมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ก็จะมาเจาะมุมละเอียดขึ้น เหมือนกับ เห็นพี่เขาเอามอเตอร์ไซค์ลงไปข้างล่างก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันมี เหมือนเป็นฝายนะแล้วก็เอาเอารถมอเตอร์ไซค์จักรยานลงไปได้แต่ของเราเอาลงไปมันตั้งไม่ได้ไงก็เลย ดูรอดูถ่ายรูปดีกว่า เขาก็มาหาหอยหาปูหาผักกันนะ แล้วน้องที่เอามอเตอร์ไซค์มาเขาก็มีแห่มาด้วยเดี๋ยวเขาก็จะเหวี่ยงแห่จับปลา คนอื่นที่เขาก็มาตกปลามาเก็บผักกัน มีน้องหมาอยากจะมารู้จักด้วยเขาก้องมาด่างเจ้าด่างเอ้ยข้าใบไม้ไปเล่นแล้ว มาเล่นกลางถนนแล้วลูก เนิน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 
洪水の川を渡り、
มันคือสปินเวย์
強風の嵐を切り裂き、流星の夜を駆け抜け、彼女のために。
ไม่รอดต้องเข็นนะครับ หมดแรง พอผ่านสปินเวย์มาก็ใกล้จะถึงอ่างเก็บน้ำแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณขอบอ่างเก็บน้ำหนองค้อแล้วนะครับผม แต่ว่าปั่นเหมือนผิด direction ยังไงพี่กลอาจจะต้องปั่นกลับไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจอดดูแผนที่แป๊บนึง หลังจากดูแผนที่แล้วเดี๋ยวต้องขี่ย้อนไปด้านหลังนะครับเพื่อที่จะไปสนามบินนะครับผม
笑顔取り戻す。悲しみを消して新しい未来開く。
เมื่อครู่เราก็ออกมาจาก ทางนี้นะครับซ้ายมือ ก็ตอนนี้เราจะไป ข้างหน้านะครับเพื่อที่จะไป สนามบินหนองค้อนะครับ
開く。洪水の川を渡り。
เจอทางลงครับเดี๋ยวจะลองลงไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อเขาขุดดินนะ เป็นทางลงของบ่อทรายนะครับเขาขุดดินขุดทรายกันตรงนี้ ยังไม่ถึงจุดที่เราจะลง เราไปสนามบินกันต่อครับเมื่อครู่อยู่ๆก็เปิดไปติดนะตกใจเลยแบตยางแบบเหลือตั้งสี่ห้าขีด แต่อยู่ๆก็ดับไปไม่รู้เป็นที่อะไรแบตก้อนใหม่ด้วย นี่เลยต้องเอาแบตก้อนเก่าที่บัวๆมาใช้ต่อปั่นไปปั่นมาเจอตลาดเฮ้ยตลาด เราแวะ เฟรนช์ฟรายไก่ย่าง ผลไม้ที่ด้วยนี่เครื่องบิน เราก็มาถึงสนามบินอย่างที่ต้องการแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มีใครเข้าไปใช้ประโยชน์เลยนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วย แล้วก็มันมีสำนักงานของ ไทยสกายอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือก็อาจจะ สงวนสิทธิ์สำหรับใช้เครื่องขึ้นลงเครื่องบินนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นมาถึงทางออกที่จะไปถนนหลัก ไปโผล่สวนเสือแล้วนะครับผม โดยปกติเราต้องตรงไป Siracha นะครับแต่ว่ามันจะเป็นทางขึ้นลงเนินเยอะมาก ทีนี้เราเคยสำรวจแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางหุบบอนแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง ทีนี้มันจะเป็นทางลาดแล้วก็ เวลาข้ามมอเตอร์เวย์ มันก็จะข้ามสี่แยกไฟแดงด้วยไม่ต้องขึ้นสะพาน แล้วก็ ถึงบ้านใกล้กว่าด้วย นี่ก็เข้าถนนตรงชุมชนวัดหนองค้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลอดภัยครับค่อยๆไป ตอนนี้ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะ ระหว่างทางไม่ไหวแล้วเหนื่อย หาอะไรกินก่อน บอกให้ชิมก่อนปรุงนะก็เลยยังไม่ได้ปรุง อยากกินสต๊งสเต็กร้านข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีมีแต่แบบนี้ ก็กินได้แหละ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า กิโลแล้วนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า กิโล จากกินอิ่มแล้วก็ปั่นไปกันต่อครับ ไม่รู้ว่าปั่นมาผิดทางป่ะ เหมือนจะต้องมีทางแยกสักจุดหนึ่งอ่ะ แต่ว่ายังไม่เจอนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น โซน ปิ่นทองโซน ตู้คอนเทนเนอร์อะไรเต็มไปหมดเลย ดีวันนี้วันหยุด รถส่งของรถบรรทุกไม่ค่อยวิ่งกัน เอาจักรยานน่าจะรอดอยู่ เจอทางแยกแล้วจำได้เพราะว่า จำอาคารตรงทางแยกได้ แยก Y Y intersection ประมาณทางนี้ นี่คาเฟ่อเมซอน ปิดร้านแล้ว ทางลงเดินแล้วครับทางไม่ลำบากนะแต่ว่าอยู่โซนอุตสาหกรรม วันอาทิตย์ก็ยังมีรถวิ่งขวักไขว่อยู่ อันตรายนิดนึงค่อยๆไป มีคาเฟ่เปิดใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ไกลเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองกัน ตอนนี้ก็ข้ามสี่แยกตรงมอเตอร์เวย์มาได้สำเร็จแล้วนะครับผม จะเรียกมอเตอร์เวย์ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ก็ข้ามมาสำเร็จแล้วก็ อยู่โซน แถวบ้านละสบายใจ ทางขวาก็จะเป็น ทางแยกไป เจพาร์ค แต่ว่าตรงไปก็จะไปเจออัสสัมนะ เจออะไรนะแพนด้าแพนด้าชาบู ตอนนี้ก็มาถึงโซนสถานี Siracha แล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปโรงเรียนอัสสัมชัญ Siracha วันนี้ก็ปั่นไป สี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาไปเกือบเกือบสามชั่วโมงนะ ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงครึ่ง แล้วก็เมฆฝั่งทะเลก็ครึ้มๆเหมือนจะมีฝนตก แต่ว่า เวลานี้ก็ยัง พอไปเล่นบาสได้นะครับตอนหกโมงเย็นแล้วก็ประมาณชั่วโมงนึง ฝนน่าจะตกตอนทุ่มหนึ่ง โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ปั่นใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ น่าจะประมาณนี้แหละ สี่สิบห้าสิบ กิโลเนาะ ประมาณห้าวันถึงจะจบ สำหรับ challenge อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลหรือว่า สองร้อย กิโลเมตร ซึ่ง ไม่รู้ว่า ห้า วันจะจบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลทันหรือเปล่า แต่ว่ามันต้องจบภายใน เจ็ด วันนะ ถ้ามันจบภายใน เจ็ด วัน ก็จะไปต่อที่ สองร้อย กิโลเมตรนะ แล้วก็คลิปนี้แต่ยังไม่ตัด เดี๋ยวตัดอาจจะตัดทีเดียวเป็นคลิปยาวหรือแบ่งซอยค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวรอให้ถ่ายจบก่อน ก็ ตอนนี้ถ่ายเป็น Full เอช ดี หกสิบ พี นะ รู้สึกว่า ภาพมันเนียนกว่า สามสิบ พี ก็ติดอยู่ที่ สามสิบ พี นานนะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามีแบตเตอรี่เยอะด้วยไง ก็กลับมาถ่าย หกสิบ พี แล้วก็ ถ้าไม่ได้ปั่นจักรยานจะถ่าย โฟร์ เค ละ อย่างเช่นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยจะถ่าย โฟร์ เค แต่ว่ากล้อง ไอ้ mirrorless มันยังเป็น Full เอช ดี อยู่ไง ก็เลยยังไม่รู้ยังไง อาจจะ ถ่าย โฟร์ เค แต่ว่าตัดออกมาเป็น Full เอช ดี นะ อะไรประมาณนี้ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับ วันแรกของ Challenge หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ภายใน เจ็ด วัน เดี๋ยวไปดูวันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ปั่นจักรยานง่ายง่ายก็แค่ออกไปปั่นจักรยาน ปั่นไปดูวิวไปรับลมปั่นไปชื่นชมกับธรรมชาติหนทางจะไกลผ่านร้อนฝนหนาวไม่เคยหวั่น ออกปั่นตอนเช้ามืดกลับบ้านตอนเที่ยงวัน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน.